ก็กราบสวัสดี FC เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกคนนะจ้านะพวกผมครับเฮียหมีที่รักทุกคนนะช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเฮียหมีเฮ้ยช่องนี้เป็นช่องของเฮียหมี comeback ทุกคนนะฝากทุกคนกด Subscribe ให้เฮียหมีกันด้วยนะครับนะจ้านะมาแล้วอยู่ในเกมของ The Dog House Mega Way ในกลุ่มเป็นไงบ้างไปดูกันเลยฮะ ในช่วงของ Lucky Time ใช่ไหมเป็นเฮียริชสวิตเซอร์แลนด์แจ้งเกมเข้ามามีเกม The Dog House แต่มันไม่ใช่ The Dog House Megaway แต่ผมจะไปจัด The Dog House Megaway ดูด้วยว่ามันจะเป็นยังไงนะในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นชั่วโมงเกมที่มันกำลังจะแตกดีแบบโบบะโบชะโบเชทุกคนนะแต่ก็ ไม่ได้ 100% เพียงแต่ว่ามันก็เพิ่มโอกาสในการแตก ได้ดีกว่าที่เราไปเล่นกันเองดูแต่ละคนมาดิ ดูแต่ละคนแตกกันดิดูดิ ดูดิดูคนนี้ดิโอ้โห529เพื่อน539เพื่อนไป เข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เลยนะจ้ากลุ่ม VC ก็จะเต็มแล้วนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพื่อนควรเล่นตามนะครับนะมาจัดกันเลย The Dog House Mega Way เป็นไงไปกันเลยเพื่อน go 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 ฮัลโหลหมดโตฮัลโหลหมดโตขึ้นอะไรมาเต็มหมดเลยเนี่ย เฮ้ยเล่นค้างไว้หรอเล่นค้างไว้ก่อนใช่ไหมรอบที่แล้วมากับทุน 3,900 เพื่อน love ทุน 3,900 เราลองเล่น bet ต่ำๆดูก่อนดีกว่าอ่ะเป็น bet 18แล้วกันไป เฮ้ยเราท่องคาถาหรือยังเมื่อกี้ ฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตเพื่อนฮัลโหลโมโตเพื่อนฮัลโหลโมโตเพื่อนฮัลโหลโมโต มา โอ้โหเพื่อน love ไม่มีอะไรมากปั่นนะ bet เช็คไลน์แล้วก็ไปกันเลยใช่ไหม เกมนี้เป็นเกมที่โอ้โหถ้าวายล็อกมาเต็มๆน่ะมันก็ดูเดือดเหมือนกันนะอุ๊ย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 มาสี่ตัวหรือเปล่าเพื่อนสี่ตัวหรือเปล่าเพื่อนมาแค่สามนะ มาแค่สามนะ ไปขอบตัววายล็อกดีกว่าเพื่อน มาฮะ โอ้โหวายมาสองตัวแล้วเพื่อน love มาไหนก่อนดอกแรก ไหน ไหน โอ้โหมาอีกสองตัวอีกหนึ่งตัวคูณสอง ขอให้ตัวนี้เป็นตัวคูณนะ ขอให้ตัวนี้เป็นตัวคูณนะช่องที่ห้าทุกคนนะ ไปฮะ โอ้โหขอเป็นหน้าล็อกไวเลอร์ก็ได้แถวหนึ่งอะ ล็อกไวเลอร์แถวหนึ่งมาดิ อ๋อเป็นชิสุใช่ไหม ตัวนี้ก็เรียกว่าชิสุใช่ไหมตัวสีชมพูเนี่ยโอ้784ได้อยู่ตามทุนกันอยู่เลยอีกสองหมุนสุดท้ายเพื่อนไฟมา ตัวคูณมาเพิ่มอีก ไหน มันต้องอย่างนั้นดิ ไหนใช่ไหม โอเคขอตัววายช่องที่ห้าหน่อยดิ ตัววายช่องที่ห้าหน่อยดิ โอ้โหลูกสิบมา ลูกสิบมา โอเคก็ถือว่ารอบแรกบวกไปนะ โอเครอบแรกถือว่า ยังอยู่ใน เส้นทางใช่ไหมยังอยู่ในเส้นทางของเราเลย บานหน้าเบ็ดเช็คไลน์กันต่อล็อกไวเลอร์ดูดิเนี่ยถ้ามันมาแบบนี้นะ ถ้ามาแบบนี้ใช่ไหมในช่วงของตอนเข้าฟรีสปินนะ ไปจัดที่ bet เดิมเหมือนเดิมแล้วกันไป มา จริงๆเกมนี้มันหนึ่งเกมที่น่าเล่นทุกคนนะแต่ผมไม่ได้มาจัดนานใช่ไหมพอเฮียริช สวิตเซอร์แลนด์แจ้งเกมนี้มาก็เลยอยากลองอยากเล่นอยากรู้ใช่ไหมมันจะโบ๊ะบะไหม ไปเพื่อน ไปเพื่อน love ไปเพื่อน love โอ้โหวายไปไหนหมดนี่ วายไปไหนหมดมาแล้ว2ตัวคูณ4อยู่อีก คูณ4อยู่อีกเพื่อนอีก3หมุน โอ้โหวายอยู่ไหนเนี่ยวายอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเพื่อน love โอ้ยเพื่อน love โอ้ยเพื่อน love มา โอ้โห โอ้โห โอ้โหลูกศิษย์ว่าไง ลูกศิษย์ว่าไง อย่างเบา รอบนี้ก็เจ๊งกระบองพังแพงกันไป ขาดทุนยับ ขาดทุนยับเพื่อน จัดต่อแล้วกันไม่ต้องรอเลย ไปต่อฮะ มา คูณ2มาแล้วคูณ2มานำล่องมาแล้วเพื่อน ตัวคูณไปในหมดเนี้ยตัวคูณไปในหมดเนี้ยเพื่อนตัวคูณวายมาได้อยู่ วายมาได้อยู่แต่ตัวคูณไม่มีเลย ตัวคูณไม่มีเลยมาแต่ลาย ไป โอ้โหดูดิ อย่างเบาเลย ดูดิ2หมุนสุดท้าย2หมุนสุดท้ายเพื่อน โอ้โหตัวคูณไม่ออกเลยว่ะ ตัวคูณไม่ออกเลยนะ โอ้โหเพื่อน love งาม งามบอกเลยว่างามไส้ใช่ไหม โอ้โหยับเพื่อน ยับเลย ซื้อได้แค่ bet 12นะเกมเนี้ย โอ้โห เช็คลายก่อนเช็คลายคำนวณก่อนโบะ ไปก่อนจัดที่ bet 12เลยแล้วกันนะ 1,200นะ มาฮะ ไปฮะ ขอเป็นตัวไวล็อกเหมือนเดิมเพื่อน ขอเป็นตัวไวล็อกเหมือนเดิมนะ มา วายเชื่อมมาแล้วตัวเล็กวายเชื่อมมา โอ้โหวายมาอีกหนึ่งตัว วายมาอีกหนึ่งตัวเพื่อน อ๋อเพื่อน love อ๋อเพื่อน love อ๋อเพื่อน love โอ้โหคูณ2มา ต่อเนื่องเลยไหม ต่อเนื่องเลยไหมเพื่อนต่อเนื่องเลยไหมเพื่อนเพื่อน love อย่าเงียบดิอย่าเงียบดิ ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวาย โอ้โห โอ้โหน่าจะยำหมาทุกคนนะ ยำหมาที่เขาเรียกว่ายำหมาใช่ไหม โอ้โหเพื่อนพอเธอ เดี๋ยวต้องเข้า megaway ไม่ได้เรื่อง รอบนี้ไม่ได้เรื่องทุกคนนะโอ้โหเราพาทุนเท่าไหร่เมื่อกี้ 3,000 กว่าเหลือ400โอ้โหเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะทุกคนนะอยากให้ผมเล่นเกมไหนค่ายไหนแจ้งเข้ามาเลยพอก่อนเดี๋ยวต้องเข้า megaway ไว้เจอกันอีกนะทุกคนนะ bye จุ๊บครับ